Good morning ค่ะทุกคน สาวอิงสิมักไหว้พระยามเช้าเวลาตื่นนอนจ้ะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต สาวอิงก็ตื่นแต่เช้าแน่มื้อนี้ปกติตื่นเจ็ดโมงพยายามเฮ็ดทุกอย่างให้แล้วก่อนแปดโมงก่อนลูกสิออกไปโรงเรียนจ้ะ มาปลุกลูกชายหลากันก่อนอีแม่สิมักหอม ลูกชายหลาให้ชื่นใจ และก็ตามมาเตรียมกับข้าวเช้าให้ลูกเลยจ้า มื้อนี้สาวอิงสิเฮ็ดอัน Egg and Bacon Roll ให้ลูกชายเพิ่นอยากกินจ้ะ แล้วก็มาเตรียมอาหารเที่ยงเฮ็ดกินเที่ยงไปทำงานนำสักมื้อนี้สาวอิงว่าสิเฮ็ดนั่นขนมจีนน้ำยาป่าจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง อัน อันนี้สาวอิงก็ต้มอ่า corned beef หรือว่าเนื้อเปื่อยไว้ท่าเฮ็ดกินแลงจ้ะ มันจั่งสิบ่ยากเพราะใช้เวลาดนอยู่สามอ่าสี่ชั่วโมงจ้ะพี่น้อง คันเรามาเฮ็ดตอนแลงมันก็สิบ่ทัน สาวอิงก็สิมักเตรียมอาหารวางแผนไว้ล่วงหน้าก่อนมื้อหนึ่งว่าสิเฮ็ดหยังมันจั่งไวจ้ะ อันนี้ก็คือน้ำปั่นนะจ้ะพี่น้อง คั้นสดเลยจ้ะ มีแครอท มีเอ่อ celery มีขิงจ้ะพี่น้อง แอปเปิลลูกหนึ่งแซ่บแซ่บหวาน จวงลวงอยู่ สาวอิงก็ได้เอาไก่อั่นเทริยากิเข้าไปอบจ้ะ ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีพี่น้องบ่โดน บ่เกินนั้นเด้อมันสิไหม้พี่น้อง หมักไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยจ้ะ มันสินุ่มๆพี่น้อง ลูกชายมักมักกินไปโรงเรียน โรยด้วยงากับต้นหอมค่ะ เสร็จแล้วอาหารเที่ยงลูกชายฉัน หลังจากนั้นก็สิเตรียมมาแพ็ค lunch ให้ลูกชายจ้ะ ทั้งสองคนเลย สาวอิงสิมักใช้อั่น อ่า lunch box เป็นสองชั้นจ้ะ สาวอิงคิดว่ามันสะดวกสบายดี ชั้นเทิงก็สิเป็นเป็นพวกอาหารเย็น เป็นพวก juice พวกขนม นมเนยจ้ะ ชั้นล่างก็สิเป็นอาหารอุ่นจ้ะ มาส่งลูกไปโรงเรียนกันจ้า ภารกิจของคุณแม่ในยามเช้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต่อมาก็เตรียม organize อาหารเที่ยงเจ้าของไปทำงานจ้ะ อืมสาวอิงลืมหยังน้อบาดนี้คิดก่อนคิดก่อน <laughs> จื่อได้แล้วจ้ะ อ่าลืมปั่นอ่าเครื่องขนมจีนจ้ะ สิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีน ได้เวลาสิบโมงแล้วสาวอิงก็มักออกกำลังกายก่อนเด้อจ้า สิบห้านาที cardio บ่เกินครึ่งชั่วโมงจ้ะสาวอิงก็สิพยายามออกให้ได้อ่าประมาณสามวันต่ออาทิตย์ค่ะ หรือสี่วันแล้วแต่สะดวกค่ะ สาวอิงสิมักออกกำลังกายตอนเช้าก่อนออกไปทำงานจ้ะ เพราะว่าหลังจากออกกำลังกายมาสาวอิงก็รู้สึกดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้พุงก็หลายหลายพี่น้อง ผู้ใดอยากได้พุงกับสาวอิงแหน่มาเอาไปแหน่พี่น้อง <laughs> คันเงินในบัญชีหลายคือพุงคือไขมันนี่คือสิดีเนาะพี่น้อง ผู้ใดอั่น เพิ่นหุ่นดีมาแต่เกิดกินปานใดเพิ่นก็บ่อ้วนน่ะแหมพี่น้อง คนมีบุญหลายเนาะเพิ่นว่าบ่ แต่สาวอิงก็พยายามสู้ให้สุดใจจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวใส่เสื้อผ้าไปทำงานจ้า สาวอิงก็สิมากินวิตามินซีบวกกับซิงค์นะจ๊ะ ผู้ใดสายดื่มแน่ก็กินวิตามิน บี สิบสองเด้อจ้าสิซอยหลาย แล้วก็บวกน้ำมันปลาจ้าเพื่อรักษาสุขภาพ สุขภาพเฮาซื้อบ่ได้เด้จ้าพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดเอง สู้ๆไปนำกันจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆที่รับชมนะจ๊ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ